อ่าวิธีจุดเตาง่ายๆนะครับ ก็เราก็ใส่ทิชชู่ ลงไปในหัวเตานี้ประมาณสักห้าหกเจ็ดแผ่นประมาณนี้นะ แล้วก็เทน้ำมันที่เราผสมไว้ เทลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ เทเสร็จแล้วเราก็ แล้วก็ปิดขวดก่อน จุดเลยนะครับ นะ เราก็เปิดพัดลมได้เลยนะครับ นี้ ติดง่ายนะ พัดลมได้เลย ทำกับข้าวได้เลยนะครับไม่ต้องรอ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใช้แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเหมือนอย่างสองตัวนู้นนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ อ่า นะครับ โอเค แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับตัวนี้ อาจจะเป็นแบต สิบสองโวลต์นะฮะตัวนี้ แต่สักก้อนนี้จะเป็นยี่สิบโวลต์นะครับเปิดสุดไม่ได้นะฮะโวลต์เกิน พัดลมมันแรงเกินอ่ะ ติดแล้วนะครับ อ่า จิ้มจิ้มให้เปียกน้ำมันหน่อยน้ำมันมีน้อย ติดดีแล้วก็เปิดน้ำมันเลี้ยงเลยนะครับผม เปิดให้มันเลี้ยงเข้าไปในหัวเตาก่อนนะ แรก ให้มันไหลเข้าไปในหัวเตาก่อน แล้วก็หยดไว้นะครับ เตาหัวหกนิ้วเนี่ยก็จะหยดทีๆหน่อยนะฮะ อ่ามาตัวนี้ อ่าเปิดไปเลย พื้นไม่เสมอนะ มันหนุนพัดลมอยู่หน่อยนึง มองไม่เห็น เดี๋ยวต้องหาอะไรมาหนุนนะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็ ติดดีแล้ว เปิดพัดลมเปิดน้ำมันเลี้ยงเลยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันอยู่ในข้อตรงนี้นะข้อต่ำๆตรงนี้นะ ควันมันจะย้อนนะครับ เหตุผลที่หักไว้แบบนี้ก็กันน้ำมันเอ้กันควันย้อนนะฮะ เข้าไปเลี้ยงในหัวเตาให้พอนะครับ มันจะล้นก็เราก็เบาไว้หน่อย เพราะมันไหลไม่ทัน แต่ที่เราก็หยดไว้นะ โอเคนะครับ ใส่เตาตัวนี้ผ่าน โอเค ไฟออกสีฟ้าละ เพราะว่าน้ำมันที่เทเข้าไปจุดหัวเตานี่จะเป็น น้ำมันพืชนะฮะ ตัวนี้ก็โอเคใช้ได้ ผ่านละ นี่ก็โอเคผ่านทั้งสามตัวนะครับใส่เตา